สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงการงานการเงินนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือนค่ะ สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นรวมไปถึงการทำบุญเสริมดวงนะคะ ให้กับชาวราศีกุมภ์ลัคนากุมภ์นะคะ ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ชาวราศีกุมภ์ลัคนากุมภ์นะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ค่ะ ถึง สิบสี่ มีนาคมนั่นเองนะคะก็ อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงแบบโดยรวมค่ะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง บางสถานการณ์อาจจะเกิดขึ้นแล้วค่ะ อาจจะกำลังเกิดขึ้น หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชม ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะคะ ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ ดูเพื่อเป็นกำลังใจค่ะ หรือดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่นะคะ ที่ไม่กำลังจะเปิดและอ่านให้ฟังนี้ค่ะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องราวของการเงินและการลงทุน จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวค่ะ ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่า ภาพรวมการงานของชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ ในช่วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นอย่างไร ทั้งคนที่ว่างงานต้องการหางานนะคะ คนที่เป็นพนักงานประจำพนักงานเงินเดือน และคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวเป็นเจ้าของกิจการนะคะ ภาพรวมการงานในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เริ่มต้นปีแบบนี้เป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็น ห้าไม้เท้านะคะ เริ่มปีมาก็วุ่นวายเลยทีเดียวนะคะ Lover ค่ะ ไพ่สองไม้เท้านะคะ และเป็นไพ่ Hierophant ค่ะ ชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ ภาพรวมการงานของคุณในช่วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เริ่มต้นปีใหม่นะคะ ในเดือนมกราคมนี้ภาพรวมการงานสำหรับคนที่ว่างงานและต้องการหางานนะคะ ในเดือนนี้นะคะ มองว่าคุณจะต้องเหนื่อยกับคู่แข่งสักหน่อย เวลาคุณไปสัมภาษณ์งานหรือ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรไปสมัครงานอะไรเงี้ย ค่อนข้างที่จะมีคนที่สมัครในตำแหน่งหรือหน้าที่เดียวกันกับคุณ ดังนั้นต้องแสดงศักยภาพของตัวเองนะคะ ตั้งใจนะคะ แล้วก็ต้องมั่นใจในตัวเองด้วยนะคะ สำหรับคนที่เป็นพนักงานประจำ เป็นพนักงานเงินเดือนนะคะ ไม่ว่าจะรับราชการ เอกชน รัฐวิสาหกิจ องค์กร บริษัท ห้างร้านต่างๆ ในเดือนนี้นะคะ ต้องระมัดระวังในเรื่องราวของคำพูดแล้วก็อารมณ์ อืม แล้วก็งานเยอะด้วยนะคะ งานแทรกเข้ามาเยอะแยะเต็มไปหมด คือทำไม่ทันตั้งแต่ต้นปีเลยอะ อืม เนาะ เป็นไปได้นะคะ เอ่อ นอกเหนือจากนั้นก็ไม่ได้มีอะไรที่น่าเป็นห่วงนักนะคะ สำหรับคนที่เป็นนายตัวเอง เป็นเจ้าของกิจการนะคะ ไม่ว่าจะทำธุรกิจเล็กหรือใหญ่ ออฟไลน์หรือออนไลน์นะคะ ในเดือนนี้นะคะ มองว่าการบริหารจัดการค่อนข้างที่จะยุ่งยากยากลำบากในช่วงต้นปีเท่านั้นแหละค่ะ เดี๋ยวเดือนสองก็จะดีขึ้นเนาะ อืม นะคะ อาจจะมีการปรับระบบระเบียบในองค์กรใหม่นะคะ เพื่อ เอ่อ ความมั่นคง เพื่อความเป็นระเบียบนะคะ เพื่อมาตรฐานที่ดีมากขึ้นในองค์กร ซึ่ง ถือว่า เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ เริ่มปรับเริ่มทำตั้งแต่ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวอะไรต่างๆมันก็จะลงตัวมากยิ่งขึ้น เป็นปีที่ เริ่มต้นจากการ เริ่มต้นจากความยุ่งยากนิดนึง นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ได้ง่ายตั้งแต่ต้นอยู่แล้วนะ อืม ส่วนลูกน้องบริวารเนี่ยอาจจะต้องใช้กฎแล้วก็ระเบียบเข้ามานะคะ ควบคุมดูแลให้เข้มงวดมากกว่าเดิมนะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าภาพรวมการเงินของชาวราศีกุมลัคนากุมในช่วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นอย่างไร ถ้าหากว่ามีโชคลาภก็จะขึ้นมาในส่วนของภาพรวมการเงินด้วยเลยนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะได้เป็นไพ่สามไม้เท้าค่ะ เป็นไพ่แปดไม้เท้านะคะ ชาริออตค่ะ ภาพรวมการเงินและโชคลาภนะคะ สามดาบนะคะ โอเค ชาวราศีกุมลัคนากุม ในส่วนของโชคลาภตามหน้าไพ่เนี่ยไม่ได้มีเลยนะคะ เพราะไพ่สามดาบขึ้นมาดักขนาดนี้เนาะ ดังนั้นในช่วงเดือนมกราคมนี้คุณอาจจะต้องละเว้นในส่วนของโชคลาภไว้ก่อนการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนของการเงินในเดือนนี้ถามว่าเหนื่อยไหมก็เหนื่อยยังเหนื่อยอยู่นะคะ แต่คุณก็ยังคงมีความหวังนะ อืม การเดินทางไกลนะคะ จะทำเงินให้กับคุณได้มากนะคะ อืม การ เดินทาง อ่า การ สื่อสารกับ เขาเรียกว่าอะไรอะ กับ กับชาวต่างชาติ กับองค์กรต่างประเทศอะไรอย่างนี้นะคะ อืม ถ้าใครทำงานเกี่ยวกับตรงเนี้ยเนาะ ก็จะดึงดูดเงินได้ดีมากๆเลยทีเดียวนะคะ บางคนอยู่กับที่ไม่ได้ตังค์นะคะ ต้องเหนื่อยต้องเดินทางนะคะ ถึงจะได้งานมานะคะ ประมาณนี้นะ เอ่อ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือนเพิ่มเติมค่ะ สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นเนาะในช่วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ ไพ่อยากจะเพิ่มเติมหรือว่าเตือนแนะ เอ่อ แนะนำในส่วนไหนบ้างนะคะ มาดูกัน ไพ่ใบแรกค่ะ ไพ่สี่ถ้วย ไพ่ควีนถือไม้เท้านะคะ ไพ่เก้าดาบค่ะ และเป็นไพ่คิงถือถ้วยนะคะ ชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือนเพิ่มเติม สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนมกราคม ไพ่บอกว่าในเดือนนี้นะคะ คุณต้องควบคุม อารมณ์ของคุณให้ดีมากๆเลยทีเดียว บางคน เป็นโรคแพนิคก็มีนะคะ บางคนแบบวิตกกังวลมากจนเป็นแพนิค บางคนแบบอะไรต่างๆก็ไม่ได้ดั่งใจทำให้หงุดหงิดง่าย คิดเยอะคิดมากวิตกกังวล นะคะ นอนไม่หลับด้วยเนาะ ก็จะ มีโรคเครียดเข้ามาด้วย นะคะ ดังนั้นสุขภาพของคุณเนี่ยต้องต้องดูแลให้ดี ทั้งสุขภาพทางร่างกายและจิตใจนะคะ เอ่อ อีกอย่างหนึ่งนะคะในเดือนนี้เนาะ ก็ ในส่วนของงานนะคะ ต้องมีการวางแผนให้ดี บางครั้งบางทีอะไรต่างๆมันไม่เป็นเป็นไปตามแผนนะคะ ดังนั้นคุณต้องมีแผนสำรองไว้ด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำเพิ่มเติมในเรื่องราวของการทำบุญเสริมดวง ให้กับชาวราศีกุมลัคนากุมในช่วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรเพิ่มเติมอีกบ้างนะคะ การทำบุญเสริมดวงนะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่ Judgment นะคะ ไพ่แปดเหรียญค่ะ ไพ่หนึ่งเหรียญนะคะ และเป็นไพ่เก้าไม้เท้า ชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำในเรื่องราวของการทำบุญเสริมดวงในช่วงเดือนธันอ่าขอโทษค่ะ ในช่วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หนึ่งเลยนะคะ ทำบุญกับ ทำบุญเกี่ยวกับโลงศพ อืม ผ้าห่อศพ นะคะ มูลนิธิต่างๆที่ช่วยเหลือคนแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันเนาะ สองนะคะ ทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่างนะ สาม ทำบุญเกี่ยวกับยารักษาโรคนะคะ สี่นะคะ ทำบุญเกี่ยวกับโอกาส ไม่ว่าจะเป็นโอกาสในเรื่องราวของทางการศึกษานะคะ โอกาส ในการ เขาเรียกว่าอะไร ดำเนินชีวิตต่อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการบริจาคในเรื่องราวของ ทุนการศึกษาก็ได้นะคะ เนาะ ไม่ต้องมากมายค่ะ เท่าที่กำลังเราจะไหว นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ชาวราศีกุมลัคนากุมเนาะ สำหรับใครที่มีมี เครือญาตินะคะ ใกล้ชิดที่เป็นเกี่ยวกับโรคหัวใจ โรคความดันโลหิต คุณต้องรีเช็คร่างกายตัวเองด้วยนะคะ เนาะมีไพ่สามดาบขึ้นมาด้วย ดังนั้นตรวจสุขภาพประจำปีสำคัญมากๆนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ชาวราศีกุมลัคนากุม ถ้าหากว่าเป็นไปได้เนาะคุณ ตั้งทำสมาธิบ้างก็ดี จะได้ไม่คิดฟุ้งซ่าน คิดเยอะคิดมากนะคะ เราอยู่กับตัวเอง อย่างมีสติได้นะคะ ก็จะทำให้สิ่งต่างๆที่วุ่นวายในช่วงต้นปีนี้ ก็จะทำให้คลี่คลายผ่านพ้นไปได้นะคะ เป็นกำลังใจให้เนาะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กันมาตลอดนะคะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถ แอด Line ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียดค่ะ หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ใหม่อัปเดตขึ้นมา สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ